สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok อีกแล้วนะครับ เดือนนี้ของเข้ารัวๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดูอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ร้านเราเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ จะชื่อว่าแบรนด์ว่า AXXIS นะครับ AXXIS นี่ AXXIS บางคนอาจจะผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ แต่ทางร้านเราเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ AXXIS ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่า DRAKEN S นะครับ DRAKEN S ราคาไม่รุนแรงนะครับ ตอนนี้มีเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ลายนะครับ เจ็ด ลาย ครบทุกสี ครบทุกไซส์นะครับ ทางร้านเรามีครบทุกสีทุกไซส์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ อันนี้ให้ดูก่อนลายหนึ่งที่เอามา เอามาโชว์ให้ดูนะครับ นี่ ทรงสวยนะครับ นี่ทรงสวย นี่ข้างหลังก็มี อ่า รูระบายอากาศนะครับ นี่ ด้านบน ด้านบนมีช่องลมนะครับ ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีตรงข้างนี่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บเปิดปิดได้ นวมนิ่มนะครับ นี่มีตัวล็อกชิลนะครับเล็กๆ นี่ นี่ครับ หมวกตัวนี้จะไม่มีแว่นกันแดดภายในนะครับ อ่า จะไม่มีแว่นกันแดดภายในนะครับ แล้วก็สายรัดคางจะเป็น คลิปล็อก นี่จะเป็นคลิปล็อกนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ มันก็จะมี reflect ด้วยนะครับ นวมค่อนข้างนิ่มนะครับ นวมค่อนข้างนิ่มเลย นี่ ตัวนี้ก็ราคาไม่รุนแรงนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นี่ราคาถูกมากๆนะครับ กับคุณภาพเนาะ ตัวนี้นะครับได้ อี ซี อี สองสองขีดศูนย์หก แล้วนะครับ เป็น อี ซี อี ตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ สองสองขีดศูนย์หก นะครับ แล้วก็จะเป็นมอกของบ้านเราได้ดอทด้วย นี่ได้ดอทด้วยนะครับ อี ซี อี ด้วย แล้วก็มอกด้วยนะครับ น้ำหนักก็ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เขาแจ้งว่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับ ก็กลางๆเนาะ ไม่หนักไม่เบานะครับ ถ้าไซส์ S ไซส์ M ก็น่าจะเบากว่านี้ หาก่อน อันนี้ไซส์อะไรเอ่ย
บ่ฮู้คือกัน
อันนี้ไซส์ นี่น่าจะไซส์ใหญ่ อ๋อ นี่ไซส์ L อ่าไซส์
เบานะ
L ก็ใกล้เคียงกันนะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับ อันนี้ก็อีกลายหนึ่ง อันนี้สวย สีแบบออกแบบเปลือกมังคุดหน่อยๆ นี่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวรูปของลายอื่นๆน่ะ เดี๋ยวเราจะ จะถ่ายรูปแล้วก็ลงรายละเอียดไว้ให้เนาะว่ามีสีอะไรลายอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เนาะ เอาไว้ใส่ใช้งานเดินทางก็ได้นะครับ หมวกจะเว้าสำหรับช่องสำหรับติดตั้งลำโพงของ Bluetooth มาแล้วนะครับ จะเว้า จะเว้าช่องวางลำโพงมาแล้วนะครับ ก็ใครอยากติด Bluetooth เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา นี่กับแบรนด์ใหม่ที่ ทางร้านนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ AXXIS นะครับ พูดถูกเปล่าไม่รู้เนาะแต่ <laughs> ประมาณนี้ ภาษาก็จะเป็นน่าจะเป็นภาษาสเปน เป็นแบรนด์สเปนเนาะ ถ้าเป็นตัวท็อปๆเนี่ยมันมันเข้าไปอยู่ในพวกรายการแข่งขันต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวล่างๆหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับแบรนด์ใหม่ที่ทางร้านนำเข้ามาจำหน่าย เดี๋ยวจะมีอีกรุ่นอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวจะตามเข้ามา อันนี้เป็นล็อตแรกนะครับ จะเป็น DRAKEN S นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆอีกตามเข้ามา เดี๋ยวคอยติดตามชมแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ยังไง ฝากแบรนด์ AXXIS ไว้ ด้วยนะครับ ให้เผื่อให้หลายๆคนหลายๆท่านพิจารณาเนาะ นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว คราวหน้ามีหมวกรุ่นอะไรแบรนด์อะไรเข้ามาจำหน่ายที่ร้านเดี๋ยวเราเอามาให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ